กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอดีเจอกับคุณลุงครับผม เป็นพ่อบ้านของป้าพูนนี่แหละครับ ตามจริงเพิ่นกะบ่ค่อยได้เจอกันหรอกครับ แต่มื้อนี้เป็นโอกาสดีเนาะ เจอกัน ก็เลยจะมาถามเบิ่งความฝันกับคุณลุงเบิ่ง เพราะว่าได้ยินข่าวว่าคุณลุงเพิ่นว่าฝันดี อย่างงวดก่อนนี่ก็ฝันดีบ่ลุง งวดก่อนนี่
ฝันดีครับ ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายครับ
งวดก่อนแม่นบ่
ครับ งวดก่อนคืองวดที่แล้วแม่นบ่
ครับผม งวดที่แล้ว
มอเตอร์ไซค์หาย เขาลักไป ได้ยินเสียงฮอดเขาขี่ตดๆ ไป
มันเป็นจังได๋คือว่าฝันว่ามอเตอร์ไซค์หาย คือว่าฝันดี
บาดนี้ลุกขึ้นมา มาแล่นมาส่องเบิ่ง โอ้ย รถยังอยู่โว้ย ฝันน่ะโว้ยว่า บาดนี้ก็เลยขี่ไปนา ขี่กลับมา สิใกล้สิข้ามทางแล้ว รถมันผัดเสีย มันเพ เพราะว่ามันแนวบังคับโซ่มัน
รถพัง
ครับ ดังตั้ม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  อุ้ย โอ้ย บัดยามบ่ไปหาช่าง ก็บ่หันขี่ไป จูงย่างไปมันดัง
ครับ
ไปเขาก็ถอดออกเบิ่ง ก็เลยช่างนั่นบอกว่า บ่แม่นมันสิออกนำรถนี่บ่พ่อใหญ่ ว่าซั่น จักแล้วว่ะ
ในความฝันนั่นบ่
บัดยามมื้อเช้าครับ
อ๋อ
ที่มันพังมาแล้ว บัดนี้ก็ลบจูงไปหาช่าง
อ๋อ ครับผม
คือว่ามันฝันก่อนแล้ว
ฝันก่อน ฝันก่อนมันจะพัง มันสามันเสีย
แม่นครับ
อ๋อ มันยามมื้อเช้ามันพังอีหลี บัดนี้ก็เลยต้องเอาไปหาช่างเนาะ
มันพังมาอีหลี
อ๋อ
ฝันก่อนแล้ว
มันเป็นทะเบียนรถลุงตัวใดครับผม
27 ครับ
27 โอ้ มันก็เป็นตกงวดที่ผ่านมามันเป็น 972 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวกลับ
ก็นั่นแหละ มันเป็นตัวกลับก็จริงอยู่ บอกแม่เพิ่นอยู่
ตัวกลับก็ถือว่าถืกครับท่านผู้ชมเนาะ 27 72 แม่น
บนล่างว่าเลยว่า
งวดเด็กนี่เด้ครับ งวดนี้ว่าฝันดี
งวดนี้คือว่า แนวใดลุง ฝันเกี่ยวกับเจ้านาย เคยไปเป็น รปภ. ให้เพิ่น
โอ้
จนลูกสาวเรียนจบมหาลัย
ฝันเกี่ยวกับเจ้านายเก่า
ครับ
ครับผม
ฝันเกี่ยวว่า เจ้าบ่ทันทอนให้ข้อยอยู่ได้ 50 บาท เพิ่นว่า นี่
เนี่ย
คือจังบ่ทันได้ให้เงินจังได๋จังว่าเอิ้นเอาทอน <laughs> คือจังเอิ้นเอาเงินทอนว่า โอ้ยว่า
แบบว่าเงินบ่ได้ให้ แต่เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ทอนให้ข้อย 50 บาท เพิ่นว่าบ่
ครับ เพิ่นว่าแนวนั้น เอ้า ว่า บัดนี้ก็ วะ เนี่ยนี่โกงแบบชัดๆ ตัวนี้วะ บ่แม่นโกง เพิ่นว่า เว้าอันนี้แข็งใส่เพิ่นนะ บ่โกงจังใด บ่ทันได้ให้อิหยังกันจังใดจังสิมาว่าให้ทอนให้ ก็เลย บ่ ก็เลยฮู้เมื่อซะ
เพิ่นแสดงว่า
ก็เลยฮู้เมื่อ
แต่ว่าแสดงเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
ก็แม่นเป็นจั่งซั้นแหละ
ก็สิเป็น 50 นั่นตั๊วเนาะ ก็บ่ว่าบ่ทอน 50 บาทเนาะ ก็สิมีอีหยังก็ 50 ตัวเดียวเลย
เออ
โอ้ 50 มัน เออ 50 มันตรงกับเลขของปู่เจ๊กพอดีเด้ลุง
ตรงกันนั่นล่ะ จั่งว่าแม่เพิ่นมาบอกให้ฟัง มื้อคืนหรือมื้อคืนวาน เว้าคืนวานบ่แม่ ฮะ เว้า แม่ บ่ได้ยินบ่ เว้าให้ฟังคืนวานหรือมื้อคืนก่อน
คืนก่อน
บ่
เพิ่นเสี่ยงเบิ่งเขาว่า
เออ บัดนี้ก็เลยคิดว่าให้มันเป็นวันอังคารก่อนจั่งสิเสี่ยง
อ๋อ
พอดีลุกขึ้นมาไปเยี่ยวปุ๊บ หลบมานอน เอ้า เขามันสิแม่นโตใดโตนี้ก็ให้ฝันๆ เบิ่งเด้อว่า เออ คันมันบ่แม่น
โอ๊ย โอ้ แสดงว่าลุงเฮาก็เอาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี่
เสี่ยงในใจบ่ได้เขียน มื้อนี้แหละ มื้อสิเขียนมื้อแลงนี่ล่ะ คือว่าเคยเสี่ยงเลข เสี่ยงวันอังคาร
ครับ มันเป็นเลขตัวใดที่ป้าพูนเอาให้ลุงไปเสี่ยงเบิ่งครับผม
150
150 ครับ
อ๋อ เลขของปู่เจ๊กนี่
ครับ
แม่น
อ๋อ ครับผมเนาะ
จั่งว่าบัดนี้ เสี่ยงในใจ
ครับ
ฝันว่าได้คุบหมูจับหมูตัวบักใหญ่หนึ่ง จับได้แล้วก็ขด ป้อนลงใส่เข่งแล้วมันก็ขดอยู่ลงงงอยู่ในเข่ง
หมู
หมูครับ
โอ้
หมูจรุกนี่ล่ะ
ยังก็
หมูจรุก จรุกเหม็นก็ว่า
ภาษาท้องถิ่นครับท่านผู้ชม หมูจรุ จรุนี่หมายความว่าหมูนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จรุก
ภาษาท้องถิ่นเพิ่น
ขายกับเหม็นเพิ่นบอกบ่ถูก
จับหมูตัวหนึ่ง
ครับ
จังซี่บ่ครับ
ครับ
ห่วย ถ้าบอกได้มันก็แบบ
บ่แม่น เหยียบแล้วก็จับทันที หมูตัวใหญ่จะได้จังเหยียบอยู่เลยว่ะ
โอ้ เหยียบไว้แล้วจะค่อยจับ
จังจับ ก็ย่านมันขบนะ
ครับผม มันก็มีอันอยู่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าเลขปู่เจ๊กนี่ เลขปู่เจ๊กนี่ก็เป็น 150 ครับ ลุงเล่ากล่าวลองไปเสี่ยงแบบว่าเราอธิษฐาน บอกง่ายๆซะ ตื่นขึ้นมาก็อธิษฐานว่า เออ คันมันสิเป็นเลข 150 ของปู่เจ๊กนี่ ให้ฝันดีฝันหยังจังซี่เด้อ ก็ปรากฏว่าคุณลุงเพิ่นฝันเกี่ยวกับเจ้านายเก่าเนาะ ที่คุณลุงเคยไปเป็นลูกน้องเพิ่น ไปเป็นลูกน้อง ว่าเพิ่นถามนำลุงเลย โดยที่ว่าบ่ได้ให้เงินลุงเด้ แต่ว่าเพิ่นถามนำลุงก่อนว่า ใส่ละเงินทอน 50 บาท ข่อยว่าซั่น เพิ่นว่า ทั้งที่เงินบ่ได้ให้จักบาท แต่ว่าถามว่าเงินทอนก่อน 50 บาทเนาะ บัดนี้ก็มาเกี่ยวกับลุงได้จับหมูอีก เหยียบคล้ายๆว่ามันอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ หมูตัวบักใหญ่เหยียบอยู่ คือเบิ่งกระโลดครับท่านผู้ชม มันเหยียบบ่อยู่ง่ายๆเด้เนาะ ครับ หมูตัวหนึ่ง ถ้ามาประกอบใส่กันก็จะน่าจะเป็น 150 คือว่าล่ะครับผม 150 เนาะ 150 ตัวหมู แต่ว่าหมูนี่คือเขาจะตีเป็นหยังล่ะป้า
ตีเป็นสี่
ตีเป็นสี่ได้เนาะ
ตีขามันดอกนั่น
150 450 จังซี่ซั่นบ่
สองหู หมูสี่ขา
คันให้ลุงมักนี่ ลุงมักตัวใดครับ เลขตัวเลขนี่
คือว่า เดี๋ยวมื้อแลงก่อน ปกติผมสิเขียนแล้วก็อธิษฐานใหม่
โอ้
ไหว้พระเรียบร้อย อธิษฐานเคยเสี่ยงวันอังคาร
ครับ แต่มื้อคืนนี่เพียงแต่ว่าอธิษฐานซื่อๆ เนาะ
อธิษฐานในใจ
บ่ได้เขียนไว้เนาะ
บ่ได้เขียน บ่ได้ไหว้พระ
ฝันเกี่ยวแต่กับได้จับหมูเท่านั้นแม่นบ่ครับ ครับ กับอันไปกับเจ้านายเก่าเนาะ
ครับ นั่นล่ะ ผมว่า
ก็แสดงว่าเลขมันอยู่
เท่านี้แล้วก็เกิด 005 เลย
เฒ่าแก่ลุงนั่นบ่
ทสจ.
เกิด พ.ศ. 2000
505
2505 เนาะ 05
05 ก็ถือเป๊ะตัวละ
โอ้ ก็แต่เป็นตัวเดียวกันกันนะครับ ที่เพิ่นทวงเอาเงินทอนกับลุงแหม แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะลุงเนาะ
ครับ
ของเพิ่น 05 แต่ว่าลุงที่เพิ่นว่า เพิ่นถามว่าลุงนั่น 50 เนาะ
กินอันหนึ่งกับมากินอันหนึ่ง
นี่ผมนี่นะ เธอเขายิงกันอยู่เขาพระวิหารนี่ คนขี้สูบขี้เหนียวจนว่าบ่น่าหนีจากเฮือนเลย
อ๋อ
แล้วบอกว่ายามอยู่เฮือนเด้อ หุบลูกหุบเมีย หุบหมาหุบแมว ไปออดหลอด
โอ้ เพิ่น
ผมก็นั่งแนมเบิ่งลูกปืนจวด จวด จวดขึ้นมาทีละ
โอ้ ปีนั้นบ่ครับ ปีที่เขายิงกัน
ปีเขายิงกันนั่น
ปีนั้นล่ะเพิ่นไปอยู่
ไปอยู่ปี 54
บ่ทันโดนแน่เนอนลุงเนาะ
นี่
ก็ประมาณ 10 กว่าปีเองเนาะ สมัยนั้นแม่นอยู่ดอกครับ พอเที่ยงจำได้สมัยนั้น ยิงกันอยู่ทั้งอำเภอกันทรลักษ์ โอ้ สรุปแล้วตัวเลขนี่ลุงว่าต้องขอให้เอาไปนอนเสี่ยงมื้ออีกสักก่อนแม่นบ่
ครับ มื้อแลง
เพราะว่าลุงจะเขียนใส่กระดาษไว้เนาะ
เขียนใส่กระดาษแล้วก็
เพราะว่าตามจริงคำว่าเสี่ยงมันต้องเอาใส่หัวบ่นอนไว้เนาะลุงเนาะ
ครับผม
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับลุง ขอบคุณหลายๆ ครับที่ให้ข้อมูลเนาะ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังเป็นเลข 150 ของปู่เจก หรือว่า 1 หรือว่าเป็น 14 จังซี่บ่
ก็
1404
1404 จังซี่เนาะ เนาะ ป้าเนาะ
นี่ขึ้นมีลง
เพราะว่าอันหมูมันก็มีสี่ขานะครับ แต่มันเป็นตัวเดียวเนาะ เอา
คือว่า
แต่ท่านใดที่แปลเก่งตีเก่งก็แปลเอาเองนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ที่แล้วนี่บอกแม่เพิ่นอยู่ มีเกี่ยวกับรถนี่
งวดรุ่นแล้วเนาะ
เออ
ฝันแล้วมัน
เสียดายเนาะ
เสียดาย
เสียดายเนาะลุงเนาะ
ถึงว่าเขาว่าอั้นก็ยังดีกว่ามันบ่ได้
แม่นครับ แม่นอยู่
ฝันเกี่ยวมันเพ่พร้อมนี่นะ
แต่ว่าก็ฝันว่าแม่น แต่แสดงว่าลุงฝันแม่นเด้ ฝันแม่นเพราะว่าได้ฝันได้ 27 เนาะ มันออก 72 เนาะ
นี่ เดี๋ยวผมสิเว้าเล่าให้ฟัง
ครับ
หลายปีที่ผ่านมา 3 ปีแล้วบ่หึ ลูกสาวสอนอยู่ประถมนี่ ขี่รถมาจอดอยู่นี่ ขึ้นรถ รถคันนี้ล่ะ ครับ ขี่รถมา พ่อ ทางโรงเรียนเพิ่นให้นี่มาที่ 764 อยู่ซั่น ตอนที่มันออก 764
โอ้
ในใจผมคิดว่า ให้แม่เพิ่น ผมบ่ซื้อนะ เพียงว่าให้แม่เพิ่นใส่ ในใจนี่คิดว่าพันคูณพัน
ฝันว่าจังไดเกาะ
ฝันว่าน้องนี่มันขี่รถมา
ฝันว่าน้องนิ่มขี่รถคันนี้มา
โอ้ รถของลุงนี่บ่
รถตัวมันนั่นแหละ รถมันเอง
โอ้ รถของเพิ่น
รถคันนี้ล่ะ รถ
ทะเบียนอีหยังเกาะ
27 เว้าถึงตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
มันออก 76
ปากมันบอกเลยว่า พอดีมันก็ไปสอบ สอบครูเนาะ ไปสอบอยู่บน พอดี รถแล่นทืดขึ้นมาฮอดนี่ พ่อ ทางโรงเรียนเพิ่นให้นิ่มมาที่ 764
โอ้ มันตอนนั้นบ่ได้เกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะ เพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะ
บอกเป็นโตแล้ว ก็เลย เอ๊ะ มันจังซี่มันต้องเป็นเลขเหรอวะ
<laughs> นี่เป็นหยังเนาะ
มันต้องเป็นเลข
764 เนาะ
มันบอก
ออก 764
ออก
โอ้ ออกตรงๆ เลยบ่
ออกตรงๆ
โอ้ แสดงว่าลุงเราเป็นคนฝันแม่นเนาะป้าเนาะ
แม่นอยู่
ถ้าเราได้ฝันแสดงว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ออกเนาะ
เป็นแต่ก่อนเราบ่ซื้อนำลาว
เอา ท่านผู้ชมเนาะ
ดูเขาก็บ่เชื่อติล่ะ
มันคือว่าโตจริงมันฝัน
บ่ได้
ลูกสาวนี่ มันก็ฝันแม่น
มันก็ฝันคิวนะ
ตอนที่มันสอนอยู่ที่โรงเรียนนั่น
แม่นอยู่
สอนอยู่ 3 ปี
แม่นอยู่ คนคันฝันอย่างๆ มักจะฝันแม่นตัว ผมเห็นล่ะ พอเห็นก็เห็นอยู่
ฝันน่ะ 28 25 เขาก็เต็ม มาปีกายนี่มันออก 28 25 อีก
ก็เป็นคล้ายๆ ว่าคุณลุงเราเป็นคนที่ว่าฝัน คันฝันมันจะเป็นฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่างงวดที่ผ่านมาหรือว่าที่ผ่านมานั่นคุณลุงเพิ่นฝันก็เป็นตัวเลขตัวนั้น มันก็มักจะเป็นตัวที่จะออกครับ อย่างงวดนี้คือกัน คุณลุงก็ฝันครับ แปลได้นี่ก็แปลได้แค่เป็น 150 หรือว่า 1450 นี่สินะครับท่านผู้ชม คันเป็นจับเป็นสองตัวเนาะ เอาท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็ฝาก เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมแฟนช่อง ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนล ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสู่ทุกคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อนครับ เพราะว่าจะเดินทางไปต่อครับท่านผู้ชม จะขึ้นไปหานาคน้อย ไปขอในโค้งร้อยศพเนาะ ครับผม เอาไปละครับผม ท่านผู้ชมมันหมานกันสู่ทุกคนเด้อ ขอบคุณครับลุง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ในข้อมูลครับผม 150 หรือว่า 14 กับ 50 ครับ ก็เป็นสองตัวเนาะ
เออ ก็